สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บๆ ตอนนี้เราอยู่ในงานจ้ะ คุยเสียงดังไม่ได้ อายเขา นี่กำลังจัดร้านจ้ะ เด็กๆเขาช่วยแม่จัดร้านจ้ะ น้องชะบาเขียนป้ายราคาให้แม่จ้ะ แม่ลืมเขียนมา
Why didn't we bring a Sharpie?
เราลืมเอาไอ้ปากกาหมึกซึมมาด้วย เราจะพาดูจ้ะ นี่ของที่เราถักมา คอยดูว่าวันนี้จะมีคนมาซื้อแหววไหม เราตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเป็นวันแรกที่เรามาเปิดร้านขายของจ้ะ ส่วนร้านพี่สาวอยู่ตรงนู้น พี่สาวทำเทียนหอมขายจ้ะ เดี๋ยวเราถึงจะพาดูเนาะ เดี๋ยวดูไอ้ร้านของแหววก่อน กระเป๋า น้องชบาเขียนป้ายให้แม่ กระเป๋าใบเล็กๆก็มี พวงกุญแจแมว พวงกุญแจผึ้ง มีปลาหมึกจ้ะ แล้วก็มีที่รองแก้วด้วย อันนี้อาจจะทักยากหน่อย มีเต่าหน่อย ที่แขวน เราจะให้ดูที่แขวนผ้าเช็ดมือจ้ะ มีที่ใส่ขวดไวน์ เทปอยู่ตรงนู้น แล้วก็ซุ้มดอกไม้ของแหววตรงนี้จ้ะ ดอกทานตะวัน ดอกกุหลาบ ดอกลาเวนเดอร์ ดอกทิวลิป มีดอกกระดิ่ง แล้วจัดเป็นช่อกับแบบนี้จ้ะ แล้วก็น้องน้ำตาล สวัสดีค่ะ <laughs> เจนาสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชบาลูก สวัสดีค่ะลูก ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาดูร้านพี่สาวบิลลี่จ้ะ พี่สาวบิลลี่ทำเองทุกอย่างเลยเทียนหอม นี่จ้ะเอาอย่างสวยเลยด้วย แล้วพี่สาวบิลลี่ก็ทำชั่นเองด้วยจ้ะ แกทำชั่นเองด้วย แล้วยังงามเลย พี่สาวกับน้องชายเขายืนคุยกันอยู่ตรงโน้นจ้ะ เราได้ตั้งร้านอยู่ข้างใน มีร้านข้างนอกด้วยจ้ะ เต็มเลยเดี๋ยวจะพาไปดูแป๊บนึง ไปส่องดูเฉยๆ
But like everyone else that survived is with us. We lost like
นั่นจ้ะร้านข้างนอก ลูกๆแบบเขาเดินออกไปดูกัน อันนี้เป็นของที่เราจะเอาให้กระทางงานจ้ะ แล้วก็จะไปจับฉลากเนาะ นี่จ้ะเราใส่ไก่ ใส่ขวดไวน์ขวดนึง แล้วก็ที่ครอบขวดไวน์ แล้วก็ดอกไม้จ้ะ ในตะกร้านี่จ้ะ จะเอาให้ทางงานเขาจ้ะ เหลืออีกประมาณ10 นาทีงานก็เริ่มแล้วจ้ะ เรานั่งกินก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เดี๋ยวลูกค้าก็มาแล้วจ้ะ พี่สาวพี่ตีเดินดูผลงานที่น้องสะใภ้ถักจ้ะ ช่วงที่เรานั่งรอลูกค้าจ้ะ เราก็เอางานมาถักด้วยจ้ะ แววยังอยู่เฝ้าร้านอยู่จ้ะ ว่าจะเดินออกไปข้างนอกก็เลยไม่ได้ออกไปเลย แววอยู่ในตัวตึกอาคารเนาะ นี่จ้ะ ก็จะมีโรงอาหารอยู่ตรงนั้นจ้ะ เขาขายอาหารอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะให้น้องเจนาต้ามาเฝ้าร้านให้ แล้วเราจะออกไปข้างนอกกับน้องชบาจ้ะ ไปหาเดินดูของเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินออกไปข้างนอกจ้ะ ดูร้านค้าข้างนอก ร้านของแหววอยู่ข้างในไง ถักผ้าห่ม อากาศอย่างดีเลยวันเนี้ย นี่จ้ะ งานฝีมืองานไม้ เราพาเดินดูแบบเร็วๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าไปในร้านจ้ะ ให้น้องเจนาต้าเฝ้าร้านให้ หลายร้านค้าเลยจ้ะ เดี๋ยวพาเดินไปดูฝั่งนู้นแหละ เดี๋ยวพามาเดินดูฝั่งนี้จ้ะ ร้านที่เราเดินผ่านตรงนู้นจ้ะเขาทักไอ้ตุ๊กตาด้วย อยากได้ไหมพรมจ้ะ ร้านตรงนี้จะเป็นพวกร้านกำไล เราขายอยู่ตึกข้างในนี่จ้ะ แล้วแต่ว่าเขาจะจัดแผงให้เราตรงไหนเนาะ น้องเซนาตายืนขายให้แม่อย่างดีจ้ะ ส่วนน้องชบานั่งอยู่ตรงนี้ช่วยกันขาย ผู้บ่าวอยู่ตรงนู้นจ้ะ ผู้บ่าวใส่หมวกคาวบอยอยู่ตรงนั้น เหลืออีกประมาณ30 นาทีจ้ะงานก็เลิกแล้วจ้ะ บางร้านเขาก็เริ่มมาทยอยเก็บของกันแล้วจ้ะ มีแต่คนชอบไอ้นี่เลย พวงกุญแจแมวจ้ะเราขายไปกี่อัน สามอันสี่อันมั้งพวงกุญแจแมว สีดำจะขายหมด เด็กๆไปยืนดมเทียนหอมของป้าจ้ะ เดี๋ยวก็จะเก็บของแล้วจ้ะ งานเลิกแล้ว เดี๋ยวเก็บของ ร้านที่เขาขายกล่องใส่อาหารจ้ะ บิลลี่เดินมาละ เดี๋ยวแพ็คของกลับบ้านกันจ้ะ แพ็คของกลับบ้านกัน ร้านอื่นเขาเก็บไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ ของเราก็เก็บเกือบเสร็จแล้ว พี่สาวก็กำลังเก็บอยู่จ้ะ